ល្អល្អណរូបរាងអូមិនមានបងខ្វះល្អល្អណរូបតកញ្ចាញ់ចេកអើយថាកញ្ចាញ់ចេកខ្វាប់កញ្ចាញ់ចេកអើយកញ្ចាញ់ចេកខប់ដឡាបងនឹងស្លាប់ដោយសុំស្ដាប់ដប់កបងទុំទាំងហងនេះប៉ះប្រុសមិនត្រង់ក៏មានតែថ្ងៃនឹងបែបងអើយមានតែថ្ងៃអូនឹងបែ
ผู้ได้มาบูชาด้วยการปฏิบัติถือได้ว่าได้เห็นพระพุทธเจ้า จากความเชื่อดังกล่าวข้างต้น จึงทำให้ชาวบ้านตะกลางและหมู่บ้านใกล้เคียงอนุรักษ์ฟื้นฟู และส่งเสริมให้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแห่งนี้ไปยังวังทะลุ และประกอบพิธีเซ่นไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลปู่ตาณบริเวณยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็น
น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มอยู่ข้างๆศาลานะครับอยู่ข้างๆศาลานะครับเดินทางมาไกลมีน้ำดื่มบริการนะครับ ข้างริมศาลาทางทิศตะวันออกศาลานะครับมีน้ำดื่มคอยบริการให้เรามีคนเก็บตรง ท่านอปพล ท่านตำรวจท่องเที่ยว นะครับ ครับหน้านะครับมารวมกัน หน้าศาลปู่ตาเลยครับ